Hello guys, welcome to English class. It's me, Teacher ลูกปัด เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน โห เราไม่ได้เจอหน้ากันเลยเนาะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ I miss you so much, okay? I miss you so much. อ่ะ ทีนี้วันนี้ Teacher ลูกปัดเนี่ยมาพร้อมกับเรื่องของสระค่ะ เฮ้ย คุ้นๆหรือเปล่า สระหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า vowels vowels นั่นเองนะคะ ทีนี้สระที่เราเรียนไปในภาษาอังกฤษมีกี่ตัวกันนะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก มีทั้งหมด 5 ตัวค่ะ ก็คือ A E I O U A E I O U นั่นเองนะคะ 5 ตัวนี้อ่ะทีนี้แต่ละตัวมีเสียงอะไรบ้างทบทวนนิดหนึ่งนะคะ ตัว A เป็นเสียงแอะนั่นเองนะคะ A แอะ E เอ O อ I อีและ U อนะคะแอะเออีออะแอะเออีออะท่องให้ขึ้นใจ Keep in your mind นะคะอ่ะทีนี้นะคะทุกคน พอเรารู้สระเสียงสั้นแล้ว เมื่อกี้เป็นเสียงสั้นนะทุกคนแอเออีออะเป็นเสียงสั้นนะ ทีนี้ในภาษาอังกฤษไม่ได้มีแค่สระเสียงสั้นนะคะ เหมือนภาษาไทยเลยนะคะ เหมือนภาษาไทยเลย มันจะต้องมีสระเสียงยาวด้วยนะคะ long vowels นั่นเองนะคะ long vowels อ่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ตัวแรกของ long vowels ก็คือตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ เอ๊ะ ทำไมมีสระสองตัว ทำไมมีสระสองตัว ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าลองนึกภาพสระเสียงสั้นเนี่ย มันมีตัวเดียวเดี่ยวๆใช่ไหมคะ ตัว A ก็แอะ ตัว E ก็เอะไปเลย ทีนี้พอเป็นสระเสียงยาว เขาก็จะนำเอาสระสองตัวอะไรก็ได้นั่นแหละ มารวมกันนะคะ มารวมกันแล้วมันก็จะกำเนิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมานะคะ อย่างอันนี้ A เว้น E นะคะ A เว้น E มันจะได้เป็นเสียง A เอาใหม่นะคะ A เป็นเสียง A นะคะ ส่วน A ตัวเดียวอย่าลืมนะ เป็นเสียงแอะนะคะ พอมีพี่ E เข้ามากลายเป็นเสียง A นะคะ อ้าว ทีนี้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้นักเรียนทุกคนนะคะ ตรงนี้กับตรงนี้เราจะเว้นเอาไว้เติมสระไม่ใช่ค่ะขอโทษ เราจะเว้นเอาไว้เติมพยัญชนะนั่นเองนะคะ ไว้เติมพยัญชนะค่ะ ตรงนี้จะเป็นพยัญชนะต้น และตรงนี้จะเป็นตัวสะกดนะคะ เป็นตัวสะกดอ่ะทีนี้มาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่าว่าเวลาเอาพยัญชนะมาใส่แล้วเนี่ย มันจะอ่านได้แบบไหนบ้างนะคะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทีนี้ขอเปรียบเทียบกันเลยละกันเนาะเพื่อจะได้เห็นภาพ อันนี้ยังเป็นสระเสียงสั้นอยู่นะคะ ยังเป็นสระเสียงสั้นอยู่ เพราะว่ามีตัว A ตัวเดียว A แอะนั่นเอง ลองมาอ่านกันก่อนนะคะ อันนี้ง่ายเนาะง่ายของเก่าอ่ะตัวแรกค่ะ ตัว h h เนาะ h แล้วตามด้วย a และ t t นั่นเองนะคะ อ่านง่ายๆคือ h a t hat h a t hat นั่นเองนะคะ hat แปลว่าหมวกนั่นแหละค่ะ หมวกที่มันมีปีกใหญ่ๆรอบเลยนะคะ อันนี้ hat นะคะอ่ะต่อไป อันนี้ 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 มาถึงเจ้าตัวเสียงยาวของเราแล้วนะคะ มีเห็นไหมคะนักเรียน มี A กับมี E เนาะ มี A กับมี E A เว้น E A เว้น E นะคะ ตัวที่เว้นเราใส่ตัว T เข้าไป เราใส่ตัว H เข้าไป อ้าว มา ตัวพยัญชนะต้นของเรานะคะ ก็คือตัว H H เนาะ ตัว H H เหมือนเดิมนะคะ ตัวสะกดของเราก็ยังคงเป็นตัว T T เหมือนเดิม แต่ที่เปลี่ยนไปคือเสียงสระนะคะ จากแอะกลายเป็น A A เนาะเอาทีนี้ลองมาอ่านกัน H A T hate H A T hate นะคะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ง่ายใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย เหมือนภาษาไทยเป๊ะเลยนะคะอ้าวทีนี้ ลองมาดูอันนี้ค่ะ สะกดพร้อมกันนะ สะกดพร้อมกันอ่ะอันแรกอันนี้เห็นไหมคะ เห็นชัดเนาะอ่ะ อันนี้ ตัว C เนาะ ตัว C นะคะ แล้วก็เป็นเสียง A เนาะ A เว้น E นะคะ เป็นเสียง A และตามด้วยตัวสะกด P P นะคะ P P อ่ะ ลองอ่านพร้อมกันค่ะ K A P cape cape ได้ไหมได้ไหม cape แปลว่าผ้าคลุมเนาะผ้าคลุมนะคะ เป็นซูเปอร์แมนเลยนะคะ cape ใส่แล้วบินได้ ต่อไป K A N cane K A N cane นะคะ cane ไม้เท้านั่นเองเนาะ ไม้เท้านั่นเอง เคยได้ยินไหม candy cane ในวันคริสต์มาสนะคะ ในวันคริสต์มาสอ้าวทีนี้ต่อไปต่อไป ปึ๊บ อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย อ่ะ K A K cake K A K cake นะคะ cake และต่อไปค่ะ B A K bake B A K bake นะคะ แปลว่าอบแบบอบขนมอะไรแบบนี้นะคะ อบขนม bake นะ อันนี้ cake อร่อยค่ะ อันนี้อร่อย yummy yummy so yummy so the last อันนี้นะคะ T A P tape T A P tape นะคะ ก็สกอตเทปนั่นเองเนาะต่อไปค่ะ อันนี้หูชอบ คุณครูก็ชอบค่ะ และนักเรียนก็คงชอบเหมือนกัน อันนี้นะคะ ตัว G กจะนั่นเอง ตัว G กจะตอนนี้เราจะทำเป็น G กก่อนเนาะ G A M game G A M game ได้ไหมคะอ๋อใครได้นี่ เอานิ้วไปเลยค่ะ นิ้วโป้ง <laughs> เก่งมากๆ เก่งมากๆ อ้าว ทีนี้ เราได้สระเสียงยาว อันที่หนึ่งกันไปแล้วเนาะหนึ่งนะ เสียง A นะคะ เสียง A ทีนี้คุณครูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ มาดูพยัญชนะกันบ้างดีกว่าพยัญชนะ เอ๊ะทำไมมีสองตัวอีกแล้ว ทำไมมีสองตัวอีกแล้ว พยัญชนะอันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะเรียกว่าเป็นพยัญชนะคู่เนาะ เป็นพยัญชนะคู่เพราะเขาจะมาคู่กันเสมอ แต่เวลาเราออกเสียงไม่ใช่ออกเสียง อย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ เราจะต้องออกเสียงเดียวค่ะ เวลาเขามารวมตัวกันเหมือนสระเลย เวลามารวมตัวกัน เราก็จะได้เสียงใหม่ขึ้นมาหนึ่งเสียง อย่างอันนี้ตั้งใจฟังดีๆนะคะ S H รวมกันกลายเป็นเสียง ฟังดูเหมือนอันนี้ไหมอย่างนี้นะคะ เป็นเสียงนั่นเอง แต่อันนี้ ch คล้ายๆกันแต่สั้นกว่า เป็นเสียง อันนี้ อันนี้ นะคะ อ่ะ เราลองมาพร้อมกัน เสียงนี้ค่ะ และเสียงนี้ค่ะ เหมือนไล่อ่ะ อย่างนี้นะคะ โอเค เก่งมากๆ ทีนี้ตัว ch กับ sh เนี่ยมันสามารถอยู่ได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งตัวพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้ายนะคะ ทีนี้มาลองดูกันดีกว่า มาลองดูกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บค่ะ อันนี้เลย อันนี้ sh เนาะอ่านเป็นเสียงเดียวคือ ch คือ ch นะคะ ch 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 พยายามทำให้ยาวเข้าไว้เนาะ ch โอเค และอันนี้ยังเป็นสระเสียงสั้นอยู่เนาะ มีตัว i ตัวเดียวนะคะ มีสระตัวเดียว ก็เป็น i e นั่นเองเนาะ เป็น e นั่นเองและตัว p p นะคะอ่ะทีนี้พร้อมกันนะคะ sh e p ship sh e p ship ได้ไหมคะ โอเค ต่อไปเลยนะคะอ่ะมาอยู่ตัวท้ายแล้ว อันนี้มาอยู่ตัวท้ายแล้ว f e sh fish พอมาอยู่ตรงท้ายเราต้องออกเสียงด้วยนะ เราต้องออกเสียง ch ออกมาด้วยนะ f e sh fish fish นะคะ ต่อไปเลย อย่างรวดเร็ว อ้าว มาเสียงมันยังอยู่ที่ ch นะคะ ยังอยู่ที่ ch เนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ sh o p shop sh o p shop แปลว่า ร้านค้านะคะ ร้านค้าเนาะ ร้านค้า ร้านขายของ shop book shop อะไรแบบนี้ อ่ะ ต่อไป ch นะคะ ch เป็นเสียง ch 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 เนาะ เสียงจะสั้นกว่า อันนี้เป็น shop อันนี้นะคะ ลองมาดูกัน ตัวสะกดเหมือนกันเลย ch ch o p chop chop อันนี้ shop อันนี้ chop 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 สับนะคะ สับสับสับ chop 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 และอันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้ว อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ ฮึบฮึบฮึบอ่ะ ต่อไปนะคะ ช i n chin คางของเรานั่นเองนะคะ ช i n chin และอันสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ สุดท้ายท้ายที่สุด ตัว L L L นะคะ L L L และตัว U ตัว U อะนั่นเองนะคะ L อะ ตัว N เนาะ L อะ N lon อ่ะ แล้วตัวนี้ล่ะครู ก็ออกเสียงไปด้วยค่ะ L อะ N lon และ ch lunch lunch ง่ายไหมคะ ถ้าเห็นอันนี้อยู่ข้างท้าย อย่าลืมออกเสียง ให้เขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาน้อยใจนะ โอเค ทีนี้ บทเรียนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนทุกคน ว้าคุณครูนี่เสียดายจังเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ That's it for today. Goodbye everyone. <laughs>